หนาวปะเธอหนาวเหรอ หนาวจังสี่อะอยากลืมเขาออกจากสมองเด้
ฉันว่าเธอลืมบ่ได้ดอก
ฉันพยายามฉันสิเฮ็ดได้อยู่เด้
จังได๋เธอก็เฮ็ดบ่ได้ดอกเชื่อฉันนี่เธอก็เฮ็ดบ่ได้ดอก
เป็นหยังเดี๋ยวนี้ฉันก็สิเฮ็ดบ่ได้
แต่เธอบ่มีสมองแหม
ธุระ
ลิลลี่ชายขอโทษ ชายผิดไปแล้ว
คนกำลังสิลืม
อ้ายคิดฮอดรอยขาแตกของลิลลี่ ยามหน้าหนาวมันเซ็กซี่เหลือเกิน อะ ของขวัญปีใหม่
บ่มักตุ๊กตาเต็มเฮือนแล้ว
เอาซั้นนี่รองเท้า
บ่มักฉันมักใส่ส้นสูง
เอาซั้นไดโนเสาร์
ถ้าเสียฉันไปก่อยกินติธุระ
แล้วลิลลี่สิให้ชายเฮ็ดแบบใด
แน่ลำลำแน่นุ่นๆนั่นคือว่าหามาให้บ่เป็นศาสตร์คักเฮ้ย
เอานี่ น้ำยำปลาร้าแม่บุญล้ำ
จังสี่นะแม่เขาจะเอิ่นว่าคนหูใจ
บ่ยาก
น้ำยำปลาร้าแม่บุญล้ำเลิศสุดๆ
ลำจ้า